สวัสดีครับสองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดี FC ครับสาวน้อยเพชรแพงครับ FC ครับพี่หลาวอิงเพชรบ้านแพงครับ FC ศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง จบลงไปแม่นบ่ครับผมสำหรับการถ่ายฉากใหญ่นะครับภาพยนตร์คายอ้อนะครับบอกว่านะครับถ่ายอยู่แถวลำลูกกาเนาะพี่น้องเนาะฉากใหญ่มีเวทีแสงสีเสียง มีผู้ชม300กว่าชีวิตเนาะพี่น้องเนาะว่าเนาะก็จบลงไปครับสำหรับ การถ่ายฉากใหญ่นะครับ ของภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้องครับ มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ คิวงานสาวน้อยเพชรวันนี้ครับ อยู่ไสครับพี่น้องอยู่ไส อยู่21เนาะวันนี้เนาะวันที่21 2568ครับอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตเนาะตรงข้ามฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตเด้อปทุมธานีครับพี่น้องครับวันนี้ครับ คิวงานของสาวน้อยเพชรแพงครับกับพี่ลาวเองครับพอโจครับ นะครับอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตครับวันนี้ครับ ปักหมุดได้ครับตรงข้ามฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตแหละครับปทุมธานีเนาะพี่น้องเนาะ คิวงานวันนี้ครับ21ครับ ช่วงบ่ายบ่ายอะไรก็บ่าย 3เป็นไหมครับ บ่าย 3เป็นต้นไปเนาะ มีไลฟ์สดนะครับมีงานของไลฟ์สดทางตตนะครับ ของกำนันคลินิกเนาะพี่น้องเนาะของแม่เฟิร์นเนาะ นะครับเนาะทาง ช่องตต ของน้องเองสาวน้อยเพชรแพงเนาะพี่เข้าไปได้ครับช่องตตเนาะพี่น้องเนาะรู้กันรู้กันช่องแอปดำครับ บ่าย 3นะครับเนาะ บ่าย 3เป็นต้นไปนะครับมีไลฟ์สดต่อๆของกำนันคลินิกของแม่เฟิร์นนะครับผมคุณแม่แห่งชาติของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงบ่าย 3เป็นต้นไปเนาะพี่น้องเนาะทางช่องต่อๆน้องอิงสาวน้อยเพชรแพงเด้อพี่เข้าไปได้ครับ นะมื้อนี้นะครับเนาะบ่าย 3อย่าลืมนะครับเนาะ ก็ถือว่ามีสองงานของอีเราเองมีสองงานนะครับเนาะงาน ไลฟ์สดกับงานคลินิกก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ ไปวงใหญ่ต่อนะครับช่วง นะครับทุ่ม 2 ทุ่มนะครับเนาะ นะครับ ที่ตลาดกินซ่ารังสิตครับตรงข้ามฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตครับวันนี้ครับ นะครับ มื้ออื่นไปทางชลบุรีครับมื้ออื่นนะครับเป็นปากทางบ้านเก่า ชลบุรีครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับมื้ออื่นครับวันที่22กุมภาพันธ์นะครับเนาะ2568นะไปทางชลบุรีครับมื้ออื่น มองนี่มาบ่อยครับบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรแพงมาบ่อยครับปากทางบ้านเก่า อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ23ครับนี่เลยครับมองนี้เลยครับมองได้ครับ23กุมภาพันธ์ครับคิวงานสาวน้อยครับ นั่นก็คือพระประแดงอาเขตครับพระประแดงอาเขตเป็นงานกาชาดครับพี่น้องงานกาชาดจัดใหญ่อยู่ครับ โอ้มีเครื่องเล่นมีอาหารการกินมีร้านค้าเพียบครับพระประแดงอาเขตครับเป็นงานกาชาดครับจัดใหญ่ครับ ผมไปเดินมาแล้วครับ เดี๋ยวมีนั่นให้เบิ่งครับ งานกาชาดงานใหญ่ครับ 23 พบกันแน่นอนครับ ที่งานกาชาดพระประแดงอาเขตครับ นะครับ 24 น่าจะเดินทางแม่นบ่ครับ 24 เดินทางเนาะ 25 น่าจะเจอกันที่ร้อยเอ็ดเนาะ อำเภอจตุรพักตรพิมานแม่นบ่ครับ นะครับ คร่าวๆ ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สำหรับคิวงานนะครับ ไกลหม่องใดไปให้กำลังใจหม่องนั้นเด้อครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับ คิวงานรัวๆ ครับ ปังๆ ครับ เป็นออนทัวร์ กทม. อยู่ครับ และปริมณฑลครับ ช่วงนี้ครับ นะครับ หมู่บ้านก็มีภาพบรรยากาศแบบ เขาเรียกว่าหยัง สนุกสนานนะครับ ในกองถ่ายคายอ้อ มีทำคอนเทนต์กัน มี โอ้ ฉากใหญ่ๆ ฉากที่หลายขึ้นเวที ฉาก โอ้ย เดี๋ยวต้องติดตามครับ 28 สิงหานี่ครับ เป็นหนังที่น่าติดตามนะครับ ผู้ใดอยากฟังเพชรชาวดินแบบซึ้งๆ ม่วนๆ กินใจ เขาเรียกว่าหยัง ได้อารมณ์เพลงดนตรีออร์เคสตราเนาะพี่น้องเนาะ ต้องฟังในโรงภาพยนตร์ครับ เข้าไปเบิ่งหนังกันได้หลายครับ วันที่ 28 สิงหา 2568 นี้ครับ คายอ้อครับ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ครับพี่น้องนะ เพลงพี่ก้อยอย่าลืมเข้าไปดันได้ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ เพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินดีๆ เรคคอร์ดครับ หนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปครับ ในหมวดเพลงน่าจะ 10 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเข้าไปดันต่อได้ครับ ยอดวิวอยากจะ 300,000 กว่าแล้วครับ นะครับ ไปดันต่อได้ครับพี่น้องครับ ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนะครับเนาะ ครับ จั่งใดก็ให้กำลังใจอีหล่าคือเก่าครับ ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรแพง ให้กำลังใจพ่อโจ ให้กำลังใจศิลปินสาวน้อยเพชรแพง FC พลังรัก พลังเงียบ พลังบวกครับ ทุกๆ พลังที่มอบให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับ และสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สองแสบวาไรตี้นะครับ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นกำลังใจกันครับ สู้ต่อครับ ฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ นะครับ ฮักกันหน่อยๆ แต่ฮักกันนานๆ ครับพี่น้องครับ ไปกันต่อครับ ลุยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ลุยต่อครับพี่น้องเฮา หัวใจเดียวกันครับ ลุยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ